อันนี้ฝากให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ วันนี้ผมโชคดีมากครับ ถูกหวย โดนครั้งแรก ในชีวิต โดนพวกแก๊ง ต้มตุ๋น call center โทรมาบอกว่า ผมมีคดีอาญาต้องขึ้นศาล เพราะผม ค้างหนี้บัตร credit card ของแบงค์แบงค์หนึ่งในประเทศไทย โอ้โห แม่ ไม่น่าเชื่อนะว่าทำมาหากินกันอย่างนี้ แหมแต่มันมากดันได้เบอร์ผมแล้วโทรมา งั้นผมจะทำเตือนจิตเตือนใจให้ทุกคนที่โดนเหมือนผมนะครับหนึ่ง เบอร์ที่เขาโทรเข้ามาเนี่ยเป็นเบอร์จากต่างประเทศนะ ถ้าเบอร์จากต่างประเทศโทรเข้ามาเนี่ย คุณก็สะกิดใจได้แล้วนะว่าโกหก เพราะว่าถ้าคนเขาจะมาทวงหนี้หรืออะไรจริงเนี่ยเขาใช้เบอร์คนไทย นะเบอร์นี้เดี๋ยวผมจะ ใส่เข้าไปในวิดีโอไอไอตรงข้างวิดีโอนี้ให้ดูด้วยนะเป็นเบอร์มาจากโรเมเนียพอผมรับปุ๊บก็มีผู้หญิง บอกว่าคุณมี ไม่มีมีมีเป็นเสียงคอมพิวเตอร์ก่อนเสียง robot ก่อน ว่าผมมีคดี ถ้ามีอยากรู้คดีนี้ก็ให้กด เลขเก้าในโทรศัพท์ก็กดเข้าไปเพราะผมซนผมอยากรู้อะแต่นี่ผมรู้ตั้งแต่แรกแล้วนะว่ามันต้มตุ๋นน่ะแต่ผมก็อยาก เล่นกับมันสักแป๊บนึงก็แล้วกัน ปรากฏก้าวเข้าไปก็มีผู้หญิงเข้ามารับโทรศัพท์ แล้วก็บอกผมว่าผมชื่ออะไรว่าให้ไป นะผมก็ให้ชื่อผมไป แต่ผมสะกดชื่อผมผิดหมดเลยนะ เขาบอกว่ามีอะไรเหรอครับเขาบอกเดี๋ยวขอไปเช็คหน่อยแป๊บเดียวโอ้โหไม่ถึงสามสิบวิกลับมาเลย คุณจุลภาสติดหนี้แบงก์ อันนี้นะ credit card ขึ้นอาญาขึ้นศาลแล้วพอบอกน้อง ผมไม่เคยมี credit card ที่แบงก์นี้เลย นะแล้วผมก็ไม่เคยติดเงินใครเลย บอกไม่รู้อะค่ะมันขึ้นมาอย่างเงี้ยพอถามว่าแล้วคุณชื่ออะไร นะงั้นถ้าคุณไม่อยากถูกหลอกนะถามชื่อไปก่อนเลย ก็ให้ชื่อมาแม้แต่งชื่อตัวเองเพราะจังว่านั้นไม่มีถามเป็นชื่อน้องเลย นะเขาบอกชื่อชัยนาทมงคลเลยไม่รู้ ทุเรศอ่ะ ผมก็เลยบอกเลยน้อง น้องทำอย่างนี้เพื่ออะไร มันผิดศีลนะ เพราะที่คนที่เขาไม่รู้ทันเท่ากับพี่เนี่ย เขาฟังหนูเนี่ยเขาจะเชื่อ นะเขาก็จะเชื่อเขาจะตกใจ นะ เขาคงถูกน้องต้มเข้าไปอีก ระดับหนึ่งเรียกเงิน เพื่อจะดำเนินการต่อให้ ทำทำไม ผิดศีล นะ มันบาปกรรมสำหรับพ่อแม่คุณนะลูกหลานคุณ ผมหวังว่าผู้หญิงที่โทรมาหาผมเนี่ยนะเมื่อกี้ นะจะสำนึกมั่งเพราะผมก็ด่าเช็ดเข้าไปเลยนะ พยายามสั่งสอนน้องเขาว่า ทำมาหากินน่ะมีวิธีหลายวิธี หลอกลวง คน เพื่อให้เขากลัวเนี่ยมันผิดมันผิดทุกอย่างเลยงั้นผมขอ บอกกับไอ้พวกแก๊งต้มตุ๋นทุกคนนะ ผมแช่งให้พวกคุณตกนรกหมด ที่คุณมีจิตใจที่จะหลอกลวงคนในภาวะเศรษฐกิจที่มันแย่ขนาดนี้ผมขอแช่งให้คุณตกนรกครับ แช่งให้พ่อแม่ญาติพี่น้องทุกคนของคุณ นะตกนรกไปกับคุณด้วยเพราะคุณทำร้ายประชาชน สำหรับพี่น้องชาวไทยนะครับ เช็คง่ายมากเพราะผมวันนี้โดนคนแรกครั้งแรก ถ้าเบอร์เป็นเบอร์ที่ไม่ใช่เป็นเบอร์เมืองไทยโทรมา อันนี้ก็สังหรณ์ใจได้แล้วว่าต้มตุ๋นเด็ดขาด สองเวลาให้ชื่อเข้าไปลองสะกดชื่อผิดสิให้ชื่อผิดไปสิแล้วดูเขากลับมายังไง นะถ้าเขากลับมาบอกว่าคุณติดหนี้ก็บอกไม่ไม่ไม่ใช่ชื่อผมนี่คุณสะกดผิดคุณยังรู้ว่าผมติดหนี้ นะ นะสามก็คือ ช่างแม่งมันไป ถ้าคุณติดหนี้จริงนะแบงค์เขาจะส่งจดหมายมาที่บ้าน แบงค์เขาจะโทรมาเอง ถ้าคุณต้องขึ้นคดีศาลอาญานะครับศาลเขาไม่โทรมาหรอก นะ คนที่ต้องจัดการคุณคือทนายของแบงค์ ก็ฝากไว้นะครับอย่าโดนหลอกลวงนะ แล้วก็พวกที่หลอกลวงคนไทยด้วยกันในพยายามภาวะลำบากอย่างนี้ทุกคนนะ ขอให้คุณไปตกนรก ในชั้นที่ ต่ำที่สุด เพราะสิ่งที่คุณทำมันทำร้ายคนไทย